สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบ เหมือนเมื่อวาน ผลเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ณ ขณะนี้ยังไม่ final แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ลิงก์ที่โพสต์คะแนนเลือกตั้งแบบไลฟ์สด real time ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ ดูง่ายๆเลย ใครที่ได้ สองร้อยเจ็ดสิบ แต้มก่อนชนะทันทีนะครับ คนที่ไม่มีเวลาดูคนที่ต้องทำงานดูคลิปนี้คุณจะทันเท่ากับทุกข่าวอาจจะเร็วกว่าข่าวในประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อนๆห้ามลืม ฝั่งขวาของอเมริกายกตัวอย่างฝั่งขวาสุดนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์เนี่ยเวลามันจะเร็วกว่าฝั่งซ้ายสุดประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ถ้านิวยอร์กเที่ยงคืนฝั่งแคลิฟอร์เนียสามทุ่ม เพราะฉะนั้นในช่วงแรกในช่วงเช้าเนี่ยมันอาจจะมีคลื่นสีแดงเต็มแผนที่ แต่ในช่วงอาจจะเป็นช่วงเที่ยงเนี่ยมันอาจจะมีคลื่นสีฟ้าเข้ามาหลังจากที่ฝั่ง West Coast ฝั่งตะวันตกเริ่มนับคะแนนเสร็จเริ่มส่งคะแนนเนี่ยมันจะเริ่มมี blue wave ภาษาเลือกตั้งเรียก blue wave เข้ามาบนแผนที่นะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะตราบใดที่เรายังไม่เห็น สองร้อยเจ็ดสิบ แต้มขึ้นฝั่งคามาลาหรือฝั่งทรัมป์เนี่ยอย่าเพิ่งตั้งสันนิษฐานว่าใครชนะ เราต้องรอมัน final และถ้ามัน final ผมจะมาแจ้งจะมา confirm อีกที แต่เราน่าจะรู้ไปพร้อมกัน มาลุ้นไปด้วยกัน วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม